จ๋า อุ้ย ไปถ่ายรูปกับเหมียวหน่อยนะ ถ่ายรูปกับตุ๊กตาไป โอ้หิมะตก หิมะตกนู่นน่ะนะข้างนอกอะหิมะตกเห็นไหม หิมะตกโอ้คนน่ะ หิมะตกเลยหิมะตกเลย เอาไปนั่ง ไปหาพี่ๆไปลูกไปเดี๋ยวแม่ชงนมให้ หิวนม โอ้ยตาแม่ โอ้ยแล้วต้องเช็ดตาเช็ดตาทั้งวันกว่าจะครบแต่ละตัว ตาสกปรกนะหนูน่ะคิดตาทำไมเยอะจังวะ อืมไอตัวขนยาวนี่เดี๋ยวแม่เช็ดตาให้ จะไปไหนกัน พี่แจ๊คกับพี่จอจะไปไหนกัน จ้า อุ้ย อุ้ยปุ้ยปุ้ยปุ้ยโอ้ยปุ้ยปุ้ย มาตัวอะไรวะไอ้ดูตัวอะไรวะเนี่ยเอาไปนะที่อ่ะตัวอะไรวะ อืมอ่ะตัวอะไรวะ อ่ะจุ๊บตุ๊กตาที่ จุ๊บตุ๊กตาที่เอ้า จุ๊บตุ๊กตาสาวน้อย สาวน้อยผีน่ารักเนี่ย ตุ๊กตาผี ตาเด็กน้อยน่ารัก ไหนเพื่อนไปไหนหมดวะเอาอีตัวน้อยไปไหนน่ะ อันนี้เร็ว ตุ๊กตาจ้า ตุ๊กตาผี อืมไปนอนกับเพื่อนๆ